คุณอ๋อย
คุณอ๋อย
บ้านพึ่งศิลป์น่ะ
และที่เห็นในรูปคือ คุณอ๋อย ผู้นำชุมชนบ้านศิลปินคลองบางหลวง
ตลาดสดอ่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้นะ
ค่ะ
เป็นตลาดสด ทุกเหมือนกับที่อื่นทั่วไปอย่างเงี้ย
อืม
ขายหมูขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีร้านเขียงหมูอยู่ตรงนี้มี ขายผักขายปลาขายอะไรหลายๆอย่างตรงเนี้ย อุ้ย หลายสิบปีแล้วอะ
อืม
ที่มันที่มันหายไปเพราะว่าคนสมัย สมัยก่อนนี่เขาตายไปมั่งอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าลูกหลานเขาก็ไม่สืบทอดไงมันก็เลยตลาดก็เลยวาย
อ๋อ
เขาก็เลิกขายไปทีละละล้านละล้านก็เลยเยอะอยู่ทุกวันเนี่ย ก็ไม่มี <coughs> ก็ไม่มีตลาดนะ
อืม
ตลาดน้ำตรงเนี้ย
อา ใช่ค่ะ
ตรงบ้านศิลปินน่ะ
ค่ะ
มันเป็นคนบุกเบิก ชื่อคุณลุงโกะ ลุงโกะเป็นคนมาตั้ง ตั้งบ้านศิลปินเขาเลยทำเป็นตลาดน้ำ
อืม
ทำเป็นแบบ เพราะเห็นว่าตรงเนี้ย มันทำเลดีเหมาะไงเหมาะน่าทำ
ค่ะ
ก็เลยตั้งเป็น ตลาดน้ำคลองบางหลวงขึ้นมา เขาทำเมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะมีหุ่นละครเล็กเล่นด้วย
อ๋อ
ที่ที่ บ้านศิลปินนะสมัยก่อนก็จะมีหุ่นละครเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคนจะเยอะมากเพราะว่า
อืม
คนคนก็จะมาดูหุ่นละครเล็ก
ค่ะ
ตัวชูโรงอ่ะพูดง่ายๆแบบดึงดึงคนเข้ามาช่วงนั้นอ่ะ
อืม
เขาจะเขาเขาจะมาที่บ้านศิลปินเนี่ย
อืม
ต้องการที่จะมาดู นี้ปัจจุบันก็เลยเป็นแบบนี้ หุ่นละครเล็กเขาก็ ฝั่งนู้นเขาดึงออกไปเล่นที่วัดกำแพง
อืม ก็คือตรงนี้ไม่ได้มีแล้ว
ตัว ก็ไม่มีเขาเลยเลิก
ค่ะ
เขาเลยเลิกเลยนี่ก็เหลือแต่ บ้านศิลปิน กิจกรรมอ่ะร้อยพวกลูกปัด
อา
สร้อยคออะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็มี วาดภาพ
อืม
มีหลายอย่างมีกิจกรรมทำหลายอย่าง วาดรูปเขาจะเปิด ทุกวันน่ะ
อืม
ตั้งแต่ ประมาณเก้าโมง ถึงหกโมงเย็นเมื่อสมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้นะ เขาจะไม่ขายของ
อ๋อ
จะอยู่บ้านใครบ้านมัน
ค่ะ
เนี่ยทุกวันนี้เขาพอมี บ้านศิลปินขึ้นมาเขาเลยเห็นมีคนเข้ามาเยอะไง บ้านนี้ก็ก็ไปขายของแล้ว
อืม
ก็เปิดทีละบ้านละบ้าน
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็เลยเปิดมาแบบนี้
อ๋อแบบ
จนมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ควันเหรอ มันก็มีข้างๆบ้านเนี้ยแบบใครใครมีอะไรบางทีทำอะไรก็แบ่งกันกินอะไรอย่างเงี้ย อืม ขยะไม่ค่อยมีคนมาเก็บ แล้วก็น้ำท่วม ก็ยังมีปัญหาอยู่ทางแถบทางนู้นน่ะ ยังไม่มีคนมาทำ ก็คือมันเนี่ยมาเทมาเทไอ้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 เนี่ย ดำๆเนี่ย ให้ให้เลยไปตรงนู้นอีกหน่อยอ่ะ มันก็จะดีอะค่ะ
แล้วก็เรื่องการเก็บขยะก็
มาแค่อาทิตย์ละครั้งน้อยไป
ให้มาหน่อยบ่อยๆกว่านี้
ค่ะ